สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน น้ำดอกไม้ค่ะ ไข่ตุ๋นครับ วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือน่าอ่านกันค่ะ ชื่อหนังสือว่าเสียงดนตรีแห่งชีวิต เล่มนี้เป็นเล่มที่ไข่ตุ๋นชอบมากเลยครับ เพราะเป็นเรื่องของเปียโน เครื่องดนตรีที่ไข่ตุ๋นชอบมากๆ เปียโน ถูกคิดค้นและสร้างขึ้นโดยบาโตโลเมโอ คริสโตโฟรีชาวอิตาลี ซึ่งเก่งมากในการปรับแต่งเสียงและซ่อมเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดค่ะ ก่อนหน้าที่จะมีเปียโน เครื่องดนตรีคีย์บอร์ดที่ใช้เล่นกัน ก็จะมีฮาร์ปซิคอร์ดซึ่งเล่นได้แค่เสียงดัง กับคลาวิคอร์ดซึ่งเล่นได้แค่เสียงเบา บาโตโลเมโอ คริสโตโฟรีได้สร้างเครื่องดนตรีที่เล่นได้ทั้งเสียงเบาและเสียงดัง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเครื่องดนตรีชิ้นนี้ว่าเปียโนฟอร์เต้ เปียโนแปลว่าเสียงเบา และฟอร์เต้แปลว่าเสียงดังครับ ต่อมาคนจึงเรียกสั้นๆว่าเปียโนค่ะ ถึงจะล้มเหลวหลายครั้ง แต่เขาก็พยายามจนสามารถทำได้สำเร็จค่ะ ลองหาอ่านกันดูนะครับ สำหรับตอนนี้ พวกเราขอตัวไปอ่านหนังสือเสียงดนตรีแห่งชีวิตกันต่อนะครับ สวัสดีครับ